เจอกันเช่นเคยนะครับ เช้าวันอังคารที่ สิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เป็นแนวทางเปรียบเทียบหวยฮานอยนะครับ มาฝากพี่ๆน้องๆทุกวันเลยนะครับ ใครที่ผ่านมา เจอคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นแนวทางเปรียบเทียบหวยฮานอย ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นของไม่แน่นอนนะครับ มีผิดมีถูก แต่ส่วนใหญ่ก็ บวกทุกวันนะครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาดูกันเลยครับ เนี่ยวันนี้เด่น สองกับสามรองศูนย์นะครับ พี่ๆน้องๆมีตัวไหนจับใส่ได้เลยนะครับ จับ ใช้ได้วันเดียวนะครับ วันต่อวัน พิเศษปกติ วี ไอ พี เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งสามรอบ บนล่างไปกลับเลยนะครับ เป็นแนวทางเปรียบเทียบหวยฮานอยนะครับ ใช้ได้วันต่อวัน วันนี้ก็น่าจะมาเด็ดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันหลังเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ